ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่จังหวัดสงขลาสกัดจับรถยนต์กระบะ 2 คันนะคะที่ลักลอบขนแรงงานข้ามชาติชาวเมียนมามาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อที่จะส่งเดินทางไปประเทศมาเลเซีย จากการตรวจค้นไปพบชาวเมียนมากว่า 30 คนค่ะที่อัดแน่นอยู่ในรถกระบะ ขณะที่ชาวเมียนมาเองก็อ้างนะคะว่าต้องการไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย จึงยอมจ่ายเงินให้กับนายหน้าคนละ 3 ล้านจาร์ดหรือว่าคนละ 47,000 บาทค่ะ รถยนต์กระบะ2คันถูกตำรวจสืบสวนกองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง 6 และตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาสกัดไว้ได้บนถนนสายเอเชียตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา โดยรถคันแรกเป็นรถเคลียร์เส้นทาง ส่วนอีกคันเป็นรถคอกมีผ้าใบคลุมมิดชิด คล้ายรถขนส่งสินค้า หลังเจ้าหน้าที่คนขับเปิดผ้าใบที่คลุมท้ายรถออก พบแรงงานชาวเมียนมาจำนวน 30 คนอัดแน่นอยู่ท้ายกระบะตำรวจจึงควบคุมตัวคนขับรถทั้งสองคนดำเนินคดี นายธวัชชัยคนขับรถกระบะเคลียร์เส้นทางอ้างว่า ได้รับว่าจ้างจากนายหน้าค้าแรงงานข้ามชาติให้ไปรับชาวเมียนมาทั้งหมดจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้มาส่งที่อำเภอบางกล่ำเพื่อนำไปซุกซ่อนก่อนส่งต่อไปยังประเทศมาเลเซีย โดยตัวเองทำหน้าที่ขับรถเคลียร์เส้นทาง เพื่อดูด่านตรวจเจ้าหน้าที่ได้รับเงินค่าจ้างเป็นเงิน 9,000 บาท ส่วนนางสาวสมจิตซึ่งขับรถบรรทุกแรงงานข้ามชาติชาวเมียนมาได้รับค่าจ้าง 3,000 บาท ส่วนชาวเมียนมาให้ข้อมูลนะคะว่าเดินทางมาจากหลายเมืองและต้องการเดินทางไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย จึงยอมจ่ายเงินให้กับนายหน้าในประเทศเมียนมาคนละ 3 ล้านจาร์ดหรือประมาณ 47,000 บาท เพื่อลักลอบเข้าประเทศไทย และมุ่งหน้าไปสู่ประเทศมาเลเซีย แต่ถูกตำรวจไทยควบคุมตัวก่อนที่จะเดินทางไปถึงเป้าหมายค่ะ